AION UT รุ่นพรีเมียม ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกรุงเทพ แล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม สองร้อย กิโลกรัมนะครับ ผู้โดยสาร หนึ่ง แล้วก็คนขับ หนึ่ง น้ำหนักรวมตอนนี้อยู่ที่ สองพันยี่สิบ กิโลกรัม ขับมาถึง อี วี Hub กำแพงเพชรเนี่ยระยะทาง สามร้อย กิโลเมตร แบตเตอรี่เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ hour ต่อ ร้อย กิโลเมตร ความเร็วที่ใช้นะครับในช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรแรกเนี่ยใช้ความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรหลัง ใช้ความเร็ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยิ่งช่วงใกล้ๆมาถึงเนี่ย ห้าสิบ กิโลเมตรสุดท้ายใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลัก ตอนนี้เราชาร์จอยู่กับตู้ อี วี Hub นะครับ เริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมาถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาชาร์จไปแล้วประมาณ สิบ นาทีนะครับ กำลังไฟตั้งแต่เริ่มชาร์จที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ในสเปคเนี่ยเขาบอกว่าชาร์จได้ แปดสิบ กิโลวัตต์ แต่ชาร์จจริงได้ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์เลยนะครับ